โรงเรียนบ้านป่าหวาย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งสายงานบริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านป่าหวาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ตั้งอยู่ที่หมู่ สี่ ตำบลตาทอง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสอง มีพื้นที่ สิบห้า ไร่ สาม งาน ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยโรงเรียนมุ่งส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และการคิดวิเคราะห์ ดังปรัชญาของโรงเรียน อัตตานังธมยันติ บัณฑิตย่อมฝึกฝนตนอยู่เสมอ สีประจำโรงเรียนสีขาวแดง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไว้ทักทายกายสะอาด ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ห้าสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวจุรีพรศรีมงคล วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าหวาย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า บรรจุเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีการวางแผนและจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาและความจำเป็นของผู้เรียน ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนานำสื่อการสอนและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาและจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สองด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับของสถานศึกษาและเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการจัดทำคำสั่งบริหารงานทั้งสี่ฝ่ายและใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการพร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรในการพัฒนางานด้านวิชาชีพโดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนออกเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละสองครั้งพร้อมทั้งจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาทุกภาคเรียน องค์ประกอบที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมโรงเรียนมีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษาโดยมุ่งเน้นพัฒนาครูสู่ผู้เรียนคุณภาพบังเกิดผลต่อผู้เรียน สามารถพัฒนาตนเองให้เป็นคนดีมีวินัยภูมิใจในชาติมีความรู้มีความรับผิดชอบต่อตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติ ครูนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนลงมือทำ ปฏิบัติจริงและสร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีมให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านป่าหวาย ได้สร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องชุมชนและภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาโดยได้รับมอบเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน สิบ เครื่อง จากบริษัททอสเทมไทยจำกัด และได้รับบริจาคสีทาภายนอกจำนวน สามสิบ ถังจากบริษัทเบเยอร์จำกัด องค์ประกอบที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะและความรอบรู้ในการบริหารให้สูงขึ้น นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาให้ได้มาตรฐานและมีคุณภาพ พร้อมทั้งเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย เรื่องที่ หนึ่ง การขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดคุณภาพ สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ตามนโยบายที่ หนึ่ง เรื่องอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น สภาพปัญหา โรงเรียนบ้านป่าหวายเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัญหาการขาดแคลนครู ครูไม่ครบชั้น จึงทำให้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ คิดเลขไม่เป็น และนักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่า ตายายทำให้การใส่ใจเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ไม่เพียงพอ ส่งผลกระทบถึงความพร้อมการเรียนของนักเรียนรวมถึงการอ่านการเขียนการคิดเลขเป็น มีวิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล โดยใช้วงจรบริหารคุณภาพโมเดล พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ สอง คัดกรองนักเรียนตามแบบคัดกรองและรวบรวมข้อมูลนักเรียน สาม จัดทำสื่อนวัตกรรมฝึกการอ่านการเขียนและการคิดเลข สี่ นิเทศกำกับติดตามด้วยกิจกรรมด้วยการ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ห้า สรุปและรายงานผลการปฏิบัติงาน หก ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี พัฒนาและปรับปรุง กิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการพัฒนานักเรียนด้านคิดเลขเป็น มีดังนี้ หนึ่ง แบบฝึกคณิตคิดเลขเร็วคิดเลขเป็น สอง การคิดเลขแบบหัตถคณิต สาม สูตรคูณเพลินเพลง สี่ เกมคณิตศาสตร์อาทิเกม ยี่สิบสี่ บิงโกตัวเลข ห้า ค่ายวิชาการคณิตคิดเร็ว ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็นไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก อ่านคล่อง เขียนคล่องคิดเลขได้ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ สาม ครูผู้สอนทุกคนสามารถพัฒนาตนเองในการจัดทำสื่อสร้างนวัตกรรมร้อยละเก้าสิบเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ทุกคน ได้รับการพัฒนาด้านการอ่านการเขียน การคิดเลขอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ครูเป็นมืออาชีพและร่วมกันจัดการเรียนการสอนสอนแบบ Active Learning สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้กับนักเรียนและมีนวัตกรรมในการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้คิดเลขไม่เป็นของนักเรียน สาม ครูผู้สอนทุกคนสามารถพัฒนาตนเองในการจัดทำสื่อสร้างนวัตกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายเรื่องที่สองการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กสู่โรงเรียนคุณภาพสะอาดปลอดภัยตามบริบทสถานศึกษาโดยใช้ป่าหวายโฟโมเดลสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองสภาพปัญหาโรงเรียนบ้านป่าหวายมีความต้องการที่จะพัฒนาปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนในสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณภาพสะอาดปลอดภัยตามบริบทสถานศึกษาโดยใช้ป่าหวายโฟโมเดลให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์โดยมีกระบวนการดำเนินการตามป่าหวายโฟโมเดลดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนกำหนดทิศทางรูปแบบในการดำเนินงาน สอง ส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สาม สร้างสรรค์ผลงานโดยใช้เทคโนโลยีโดยใช้เว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มต่างๆ สี่ เกิดคุณธรรม นำชีวิตให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ห้า บริหารงานโดยใช้สารสนเทศเป็นฐานจัดระบบสารสนเทศอย่างเป็นระบบถูกต้องเป็นปัจจุบัน ขับเคลื่อนโดยใช้วงจรบริหารคุณภาพโมเดล พี ดี ซี เอ สี่ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากร ชุมชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานร้อยละหนึ่งร้อย สอง โรงเรียนมีโครงการ กิจกรรม มีแผนปฏิบัติการประจำปี การปฏิบัติที่เป็นเลิศตามสภาพบริบทของโรงเรียนร้อยละแปดสิบ เชิงคุณภาพ หนึ่ง โรงเรียนมีคุณภาพ มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดและปลอดภัยตามบริบทของสถานศึกษา สอง นักเรียนผู้ปกครอง และชุมชนมีความพึงพอใจ รายงานผลการปฏิบัติงานองค์ประกอบที่สอง ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมที่สอดรับกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองฟัสหกโมเดล พร้อมทั้งข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการเป็นคณะกรรมการดำเนินงานในระดับเขตพื้นที่ หนึ่ง ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สอง ให้ความร่วมมือช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนชุมชนและสังคมอย่างเหมาะสม สาม กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ มีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานมุ่งมั่นการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาแปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณและวิชาชีพ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัยด้วยการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเที่ยงธรรมช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนผู้มาติดต่อในหน้าที่ราชการอย่างเต็มที่